นะก็สวัสดี นักศึกษาทุกคน นะครับ ในคลิปที่แล้วเนี่ยนะครับเราได้พูดถึง เรื่องของ ประโยชน์ความสำคัญ ในแง่ของ ยุทธศาสตร์ต่างๆนะ ความ จำเป็นนะครับที่เราจะต้อง เรียนเรื่องเกี่ยวกับการพยากรณ์หรือการ forecasting ไปเรียบร้อยแล้ว นะครับแล้วก็ได้พูดถึง เทคนิค ในการพยากรณ์ นะว่ามีกี่ประเภท แล้วก็ เราได้พูดถึงเทคนิคการพยากรณ์ที่เป็นอนุกรมเวลานะครับหรือว่า time series เนี่ย ไว้ หนึ่งเทคนิคนะนั่นก็คือ เทคนิคนะครับ ค่าเฉลี่ยเคลื่อนที่ นะหรือว่า moving average นะซึ่งก็มี แบ่งย่อยออกเป็น2ประเภทก็คือแบบ simple กับแบบ weight นะครับ simple คือแบบอย่างง่าย นะแบบ weight ก็คือการ ถ่วงค่าน้ำหนัก นะซึ่งอาจารย์ก็ได้ให้ แบบฝึกหัด นะไปทำ นะก็ณวันนี้เพิ่งมีคนส่งอยู่3คน นะครับแต่เดี๋ยวอาจารย์จะขอนะครับขอดู งานที่เพื่อนส่งเข้ามานะครับแล้วก็จะได้ให้ ข้อเสนอแนะ นะว่าเป็นยังไงบ้างนะครับตอนนี้มีส่งอยู่3คน นะครับ โจทย์บอกว่ายังไงโจทย์บอกว่าให้ นะใช้เทคนิคการพยากรณ์นะครับนะเทคนิคการพยากรณ์ ยอดขายรายเดือน ในปี 2565 โดยใช้วิธี Simple Moving Average นะแล้วก็ใช้การพยากรณ์เนี่ย4ค่าเวลา นะ 1.2 นะให้ใช้วิธี Weight Moving Average นะครับโดยค่าถ่วงน้ำหนักเท่ากับ 0.4 0.3 0.2 แล้วก็ 0.1 นะจากนั้นก็ให้พล็อตกราฟเปรียบเทียบ ค่าพยากรณ์ของทั้ง2วิธีนะโดยข้อมูลที่ให้ก็คือ ข้อมูลยอดขาย ต่อเดือนนะในเดือน 2564 นะอันนี้คือโจทย์ มาดูงานที่เพื่อนส่งเข้ามาเนี่ยนะครับ เหมือนจะมีส่งเพิ่มเข้ามานะ ดูของ สุพัฒน์เนี่ยในของสุพัฒน์เนี่ย เข้าใจว่าไม่ได้เขียนกราฟมา ดูนะส่งงานมา ส่งมาเฉพาะการพยากรณ์ นะครับแต่ไม่ได้ เขียนกราฟมาอย่างนี้ก็คืองานยังไม่ครบนะงานยังไม่ครบ นะครับ ดูของพนิดาเนี่ยพนิดาส่ง นะครับการพยากรณ์ใช้ Excel นะในการคำนวณซึ่งก็จะง่าย นะง่ายแล้วก็ แม่นยำ นะแล้วก็มีกราฟ เปรียบเทียบค่าพยากรณ์นะของ แต่ละวิธี นะครับอันนี้จึงเป็นงานที่สมบูรณ์ นะเพื่อนๆคนไหนที่จะส่งก็ส่งให้สมบูรณ์แบบนี้นะถึงจะได้คะแนนเก็บเต็ม5นะครับ นะนั่นคือโจทย์คราวที่แล้วเนาะ เอาล่ะทีนี้ นะครับใน ชั่วโมงนี้เราจะมาต่อ นะครับในเรื่องของ เทคนิคการพยากรณ์แบบ อนุกรมเวลานี่แหละนะแต่เป็นเทคนิควิธีการปรับเรียบ แบบ exponential นะหรือ exponential smoothing นะครับมันก็มีสูตรในการที่ จะคำนวณ นะ โดยนะครับ FT ก็คือค่าพยากรณ์ณช่วงเวลาที่ t นะก็คือค่าพยากรณ์ที่เราอยากจะรู้ว่าสมมติเราอยากรู้ว่าเดือนที่ 5 เดือนที่ 6 เดือนที่ 7 นะครับจะมีค่าพยากรณ์เป็นเท่าไหร่ นะก็จะหาได้จาก นะ เอาค่าพยากรณ์ f ห้อย t ลบ1เนี่ยนะครับ f ห้อย t ลบ1เนี่ย การหาค่าพยากรณ์ ของช่วงเวลาที่ผ่านมานะ บวกด้วย อัลฟา นะครับ คูณด้วยในวงเล็บ a ห้อย t ลบ1ลบ f ห้อย t ลบ1อัลฟาคืออะไร นะคือค่าปรับน้ำหนัก นะครับคือการพยากรณ์เนี่ยมันคือการคาดการณ์ถูกไหมครับ นะก็เหมือนกับ weight moving average ก็จะมีการปรับค่า weight น้ำหนัก นะ สำหรับวิธีการปรับเรียบแบบ exponential เนี่ยก็จะมีค่า ปรับน้ำหนักนะปรับ weight ของค่าพยากรณ์เนี่ย นะครับซึ่ง อัลฟาเนี่ยนะจะสามารถมีค่าได้อยู่ระหว่าง 0เป็นต้นไปนะไม่ใช่0นะ0เป็นต้นไปจนถึง 1 อาจจะเป็น 0.1 0.2 0.3 0.4 0.5 นะครับนะคูณกับในวงเล็บนะ a ห้อย t ลบ1ก็คือ demand ของช่วงเวลาที่ผ่านมานะ demand จริงๆนะของช่วงเวลาที่ผ่านมา ลบออกด้วย ft ห้อย1ก็คือค่าพยากรณ์ที่ผ่านมานะครับ เนี่ยก็จะได้ค่าพยากรณ์แบบ exponential นะเพราะฉะนั้น หัวใจของ วิธีการปรับเรียบแบบ exponential ก็คือการกำหนดค่า alpha นะซึ่งเวลาในการเราเอาไป พยากรณ์จริงๆเนี่ย นะเราจะลอง ปรับค่า alpha เป็น 0.1 0.2 0.3 แล้วดูซิว่า ค่า alpha ที่เท่าไหร่ นะจะให้ค่า การพยากรณ์แม่นยำกว่ากัน นะแต่นี่คือสูตรนะครับนี่สูตรนี้ มาดู นะครับมาดูตัวอย่าง นะตัวอย่างนี้เนี่ย เป็นข้อมูลที่ผ่านมานะในรอบ8เดือนนะครับเดือนที่1ถึงเดือนที่8นะของ บริษัทการท่าเรือจำกัดเกี่ยวกับการขนถ่ายข้าวจากเรือ นะซึ่งเขาต้องการที่จะพยากรณ์ว่าในเดือนที่9ในเดือนที่9น้ำหนักของข้าวที่จะต้องทำการขนถ่ายเนี่ย เป็นเท่าไหร่ เป็นเท่าไหร่ นะครับโดยเขาจะลองนะครับจำได้นะครับค่าอัลฟาคือค่า การปรับค่าน้ำหนักใช่ไหม เขาจะลองเอาค่าอัลฟาที่ 0.1 กับ 0.5 เสร็จเรียบร้อยมาเปรียบเทียบกันว่า ค่าอัลฟาที่ 0.1 หรือ ค่าอัลฟาที่ 0.5 จะให้ค่าพยากรณ์ที่ ได้ดีกว่ากัน โอเคนะครับดูเข้าใจโจทย์แล้วเนาะ นะต้องการพยากรณ์เดือนที่9นะต้องการพยากรณ์ในเดือนที่9โดยใช้แค่อัลฟาเป็น 0.1 แล้วก็ 0.5 เอามาเปรียบเทียบกัน นะครับนี้ในตารางการคำนวณนะถ้าเราใช้ Excel มันจะง่าย นะครับโดย ค่าพยากรณ์ นะในเดือนแรกมันต้องมีเดือนเริ่มต้นถูกไหมครับเขากำหนดให้ มีค่าพยากรณ์ในเดือนแรกเท่ากับ175ตันตรงนี้ นะครับเพราะถ้าไม่มีค่าพยากรณ์อันแรกให้เนี่ยนะค่า FT เนี่ย นะครับมันก็จะไม่มีก็หาไม่ได้ นะครับก็หาไม่ได้ โทษที FT -1 โทษทีนะ FT -1 ก็จะไม่มีตัวตั้งต้นให้เอาละเพราะฉะนั้น นะครับถ้าเราดูตามสูตรนะครับ นะถ้าเราจะหา ค่าพยากรณ์ในเดือนที่2นะสูตรมันก็คือ เอาค่าพยากรณ์ในเดือนที่1เดือนที่1นะเวลานี้ก็คือเท่าไหร่ครับ175ใช่ไหม นะบวกด้วย นะอัลฟานะอัลฟาก็คือ 0.1 คูณด้วยในวงเล็บ180ก็คือค่าจริงเห็นไหมครับค่า AT นะค่า AT -1 ค่า demand ที่แท้จริงอ่ะ นะครับ ลบด้วย นะค่าพยากรณ์ในคาบก่อนหน้านี้ซึ่งเขากำหนดให้175นะแล้วค่าพยากรณ์ที่ได้มันก็จะเป็น 175.5 เห็นไหมครับ นะและในเดือนถัดๆไปก็เช่นเดียวกัน นะ 175.5 ก็จะกลายมาเป็น ค่าพยากรณ์ในคาบก่อนหน้านี้ของเดือนที่ 3 เห็นไหมครับเนี่ย นะ คูณด้วยอัลฟาคือ 0.1 ในวงเล็บ อัลฟาคูณด้วยในวงเล็บ 168 ก็คือค่า demand จริงไหมครับ 168 นะลบด้วยค่าพยากรณ์ในคาบที่แล้วก็คือ 175.50 นะทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับถ้าอัลฟาเท่ากับ 0.1 เนี่ยจะได้ ค่าน้ำหนักของข้าวเนี่ย นะพยากรณ์ค่าน้ำหนักของข้าวเนี่ยในเดือนที่8เนี่ย 178.22 นะครับ ทีนี้มาดูคอลัมน์ที่เป็นอัลฟาเท่ากับ 0.5 ก็ไม่ต่างกันเปลี่ยนเพียงแค่ละครับอัลฟาเท่ากับ 0.5 นะแต่ค่าที่พยากรณ์ได้แต่ละเดือนก็ต่างกันไปเพราะค่าอัลฟามันเปลี่ยนไปใช่ไหมครับ นะครับก็หาเหมือนกันเดี้ยเลย นะใช้ Excel ง่ายที่สุด นะถ้าใช้อัลฟาเท่ากับ 0.5 เนี่ย นะจะพยากรณ์ว่าเดือนที่9เนี่ยน้ำหนักของข้าวจะเท่ากับ 184.16 นะครับนี่คือ วิธีการปรับเรียบ และถ้าเป็นในงานวิจัยต่างๆเขาอาจจะทดลองค่าอัลฟาหลายๆค่ามากกว่านี้ นะครับแล้วก็เอาไปหาความแม่นยำว่า ค่าความคลาดเคลื่อนหรือความแม่นยำนั่นแหละว่า วิธีการไหนมันให้ค่าความแม่นยำที่สูงกว่าหรือคลาดเคลื่อนน้อยกว่านั่นเอง โอเคนะครับนี่ก็ไม่ยาก นะวิธีปรับเรียบแบบ exponential ก็ไม่ยาก เนี่ยอย่างนี้คือกราฟที่เขาพลอต นะครับข้อมูลที่แท้จริงเนี่ยสีน้ำเงินเข้มนะเป็นสี่เหลี่ยมนี้ นะอัลฟาเท่ากับ 0.5 เนี่ย นะเป็นเส้นนี้ เส้นสีฟ้าอ่อนนะครับแล้วก็อัลฟาเท่ากับ 1 เป็นสามเหลี่ยมสีฟ้าอ่อนกว่า นะแล้วก็เอามาพลอตเป็นกราฟเพื่อพยากรณ์ จริงๆพยากรณ์เดือนที่9นะครับ นะแต่ก่อนที่จะได้เดือนที่9มันต้องมีการพยากรณ์มาตั้งแต่เดือนที่1 2 3 4 5ถูกไหมครับ จนกระทั่ง มาได้ค่าของการพยากรณ์ในเดือนที่9อย่างนี้เป็นต้น โอเคไหมครับไม่ได้ยากนะครับ นะอาจารย์แนะนำให้ใช้Excel ในการคำนวณจะแม่นคุณไปเซตสูตรไว้เลยในตาราง Excel คุณเนี่ยแค่คีย์ตัวเลขแก้ตัวเลขนะออกมาคำนวณมันจะแม่นยำแล้วก็พลอตกราฟได้ง่ายด้วย โอเคนะครับนี่คือ time series แบบ การปรับเรียบ exponential นะหรือ exponential smoothing นั่นเอง เอาล่ะทีนี้ นะจากเทคนิคในการพยากรณ์นะไม่ว่าจะเป็นแบบ moving average นะหรือเป็นแบบ smooth exponential smoothing ก็แล้วแต่ เวลาเราจะบอกว่าวิธีการหรือว่าเทคนิคการพยากรณ์ใด นะ แม่นยำกว่ากันเนี่ยนะเขาก็จะมี ตัวดัชนีนะในการที่จะชี้ว่าการพยากรณ์เทคนิคไหนมันแม่นยำกว่ากัน นะครับหลักๆเขาก็จะใช้ นะค่าเฉลี่ยนะมีอยู่3ตัวเนี่ย ค่าเฉลี่ยความคลาดเคลื่อนสมบูรณ์หรือว่า mean absolute deviation นะตัวย่อคือ MAD นะดัชนีตัวที่2ที่เขานิยมใช้กันก็คือค่าเฉลี่ยความคลาดเคลื่อน กำลังสองนะ mean square error หรือว่า MSE นะ ดัชนีที่3ที่เขาใช้กันก็คือค่าเฉลี่ยเปอร์เซ็นต์ความคลาดเคลื่อน mean absolute percent error หรือ MAPE นะครับซึ่งทั้ง3วิธีเนี่ย นะ มี สูตรในการคำนวณหรือการหาค่า ความคลาดเคลื่อนดังนี้นะครับ อันนี้มันจะดูนี่นิดหนึ่ง เอา MAD ก่อน นะครับ MAD ก็คือค่า เฉลี่ยความคลาดเคลื่อน นะ สมบูรณ์นะครับสมบูรณ์ หาได้จากอะไรครับมีค่าเท่ากับซิกมาก็คือผลรวม นะอันนี้ตัวหนังสือมันจะทับกันนิดนึงนะต้องขออภัย ผลรวมของอะไรครับของค่า absolute ค่าสมบูรณ์ครับ นะค่าสมบูรณ์นะครับ ของ ค่าที่เกิดขึ้นจริงก็คือ อะไรครับข้อมูลจริง ลบด้วย นะ ค่าที่ได้จากการพยากรณ์ เป็นค่าสมบูรณ์นะครับถึงแม้จะติดลบก็จะกลายเป็นบวกนะภายใต้ เครื่องหมายค่าสมบูรณ์ตรงนี้ ค่าสมบูรณ์ตรงนี้ นะ summation ก็คือรวม มีกี่ ค่าเวลาล่ะนะคุณก็เอามาลบกันแล้วก็กลายเป็นค่าสมบูรณ์แล้วก็เอามารวมกันทั้งหมด นะครับหารด้วยจำนวน n ก็คือจำนวนของค่าเวลาที่เราศึกษา ของค่าเวลาที่เราศึกษา นะส่วนตัว MSE นะครับ นะหรือค่าเฉลี่ยความคลาดเคลื่อนกำลังสอง นะได้จากอะไร ได้จากการเอาค่าที่เกิดขึ้นจริง ลบด้วยค่าที่พยากรณ์ นะครับ นะเสร็จเรียบร้อยก็เอาไปยกกำลังสอง นะครับแล้วก็ค่า ที่เกิดขึ้นลบด้วยค่าพยากรณ์ของทุกๆค่าเวลาที่เราศึกษาเนี่ยเอามารวมกัน summation นะแล้วก็หารด้วยจำนวนของ ข้อมูลที่เราเก็บว่ากี่เดือนกี่คาบ โอเคไหมครับ นะเพราะงั้นเนี่ยทั้ง MAD ทั้ง MSE จะไม่มีค่าเป็นลบโดยเด็ดขาด อย่าง MAD เนี่ย นะสมมติว่าค่าที่เกิดขึ้นจริงเป็น5นะค่าพยากรณ์เป็น7 5ลบ7ก็ได้ลบ2ใช่ไหมครับแต่ก็ไม่เป็นลบเพราะว่ามันอยู่ภายใต้เครื่องหมาย ค่าสมบูรณ์ เครื่องหมายค่าสมบูรณ์ก็คือ เอาเฉพาะค่าที่เป็นบวกของตัวเลขนั้นๆของค่าจำนวนนั้นๆนะส่วน MSE ก็เหมือนกันทำไมไม่ติดลบ สมมุติว่าค่าที่เกิดขึ้นจริง5ค่าพยากรณ์7 5ลบ7ก็ได้ลบ2แต่เมื่อเอาไปยกกำลัง2นะครับไม่ว่าจำนวนบวกหรือลบเนี่ยเมื่อยกกำลัง2ปุ๊บค่าก็จะกลายเป็นบวกทันที โอเคไหมครับเพราะงั้นจะไม่มีค่าติดลบโดยเด็ดขาด เรามาดูตัวอย่างนะเพื่อความเข้าใจมากยิ่งขึ้น เนี่ยจาก นะครับจากตัวอย่างเมื่อสักครู่เนี่ย นะการหาน้ำหนักข้าวที่แท้จริงของเดือนที่9ใช่ไหมครับเราหามาแล้วถ้าอัลฟาเท่ากับ 0.1 นะ เดือนที่9เนี่ยจะมีน้ำหนักเท่ากับ 178.22 นะครับถ้าหากเป็นอัลฟาเท่ากับ 0.5 เนี่ย นะ จะเป็น 184.16 ทีนี้เราจะใช้ MAD กับ MSE เนี่ย นะครับ ค่าเฉลี่ยของค่าสมบูรณ์แล้วก็ค่าเฉลี่ยของค่า คาดเคลื่อนกำลังสองเนี่ย มาใช้เปรียบเทียบว่าเอ๊ะตกลงระหว่าง อัลฟาเท่ากับ 0.1 กับอัลฟาเท่ากับ 0.5 เนี่ยวิธีไหนให้ค่าพยากรณ์ที่แม่นยำมากกว่ากัน โอเคไหมครับจะใช้ดัชนี การวัดความคาดเคลื่อน2ตัวก็คือ MAD แล้วก็ MSE มาเปรียบเทียบ ผลการพยากรณ์ ด้วยวิธี exponential smoothing ที่ alpha 0.1 แล้วก็ alpha 0.5 มาดูกัน นะครับนี่ นะถ้าหา MAD ของ alpha เท่ากับ 0.1 เนี่ยนะครับ นะ ตามสูตรเลยนะ เอาอะไรครับ absolute ของค่าสัมบูรณ์ของ น้ำหนักจริงนะลบด้วย น้ำหนักที่ พยากรณ์ได้ก็180ลบ75ก็ได้5 นะของเดือนที่ 1 ของเดือนที่ 2 ก็เอาอะไรครับ น้ำหนักจริงค่า absolute ของน้ำหนักจริงคือ 168 ลบด้วยค่าน้ำหนักที่พยากรณ์ได้ 175.5 นะครับจริงๆติดลบถูกไหม168 ลบ 175 ได้ลบ 7.5 แต่ ภายใต้เครื่องหมายค่าสมบูรณ์นะครับ ภายใต้เครื่องหมายค่าสมบูรณ์นี้เนี่ย นะครับ ก็เลยกลายเป็นค่าบวกคือ 7.5 นะก็ทำเช่นนี้ไปทุกเดือน แล้วก็ summation นะ summation ของ alpha เท่ากับ 0.5 ก็เหมือนกัน นะทำเหมือนกัน นะครับแล้วก็ summation ออกมาได้เท่ากับ 98.63 นะนี่คือค่า summation ของ absolute ค่าจริงลบด้วย ค่าพยากรณ์ นะครับ หลังจากนั้นก็เอามาเข้าสูตร MAD นะครับก็คือ ผลรวมนะซิกมาของค่าสัมบูรณ์ ของค่าที่เกิดขึ้นจริงลบด้วยค่าพยากรณ์หารด้วย n เมื่อตะกี้เนี่ยของ alpha เท่ากับ 0.1 เนี่ย นะผลรวมของ ค่าความคลาดเคลื่อนเนี่ยนะครับเท่ากับ 82.45 เห็นไหมครับ นะทั้งหมดมันมี 8 เดือนก็เอา 8 หารเพราะงั้นเนี่ย MAD ของ alpha 0.1 เท่ากับ 10.31 นะส่วน MAD ของ alpha 0.5 เนี่ยผลรวมมัน 98.63 ใช่ไหมครับหารด้วยจำนวนข้อมูลก็คือ 8 เดือน จะเท่ากับ 12.33 เพราะฉะนั้นถ้าสรุป นะ ถ้าสรุปจากค่า MAD เนี่ย เราจะสรุปได้ว่า นะครับวิธี ค่าปรับเรียบที่ใช้อัลฟาเท่ากับ 0.1 เนี่ย ให้ค่าความคลาดเคลื่อนน้อยกว่าอัลฟาเท่ากับ 0.5 คลาดเคลื่อนน้อยกว่าก็หมายความว่า พยากรณ์ได้แม่นยำกว่า นะดังนั้น นะเราควรจะเลือก วิธี exponential smoothing ที่ alpha เท่ากับ 0.1 ในการพยากรณ์ข้อมูลชุดนี้ โอเคไหมครับ นี่คือ ค่า MAD ทีนี้มาดู การวัดค่าความคลาดเคลื่อนของข้อมูลชุดเดิมนะแต่ใช้ดัชนีตัว MSE นะ mean square error เนี่ย นะครับสูตรมันว่ายังไง mean square error ก็คือเอา ข้อมูลจริง นะลบด้วยข้อมูลพยากรณ์ ได้ผลเท่าไหร่ก็ยกกำลังสองเห็นไหมครับ ยกกำลังสองเพราะงั้นมันก็คือเอาตารางเดิมนั่นแหละ นะมายกกำลังสองทั้งหมดเห็นไหมถึงแม้ค่าข้างในจะเป็นลบแต่เมื่อยกกำลังสองแล้วกลายเป็นบวกทั้งหมดนะครับแล้วก็ summation มันลง นะมันค่า summation ของ ตัว exponential smoothing ที่ alpha เท่ากับ 0.1 เนี่ยจะเท่ากับ 1,526.52 ในขณะที่ alpha 0.5 เนี่ยนะครับ นะก็จะมี ค่า summation เนี่ย ของ mean square error เท่ากับ 1,561.72 ทีนี้เราก็มาเข้าสูตรนะครับเพื่อหา นะครับของ alpha 0.1 คือ 1,526.52 หารด้วย 8 ใช่ไหมครับ ค่าพยากรณ์ก็จะโทษทีค่า MSE ก็จะกับ 190.82 นะส่วน MSE ของกรณีที่ alpha เท่ากับ 0.5 ก็จะเท่ากับ 1,561.72 นะครับหารด้วย 8 จะเท่ากับ 195.22 เพราะฉะนั้นเนี่ยจะเห็นได้ว่า นะการใช้ค่า alpha เท่ากับ 0.1 นะครับในกรณีที่เรา จะใช้ MSE เนี่ยนะ mean square error เนี่ยในการบอกว่าวิธีไหนดีที่สุดเนี่ย มันบอกว่า alpha เท่ากับ 0.1 เนี่ยให้ค่าความคลาดเคลื่อนน้อยกว่า คลาดเคลื่อนน้อยกว่าก็คือแม่นยำมากกว่านั่นเอง เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยไปทิศทางเดียวกันถูกไหมครับทั้งค่า MAD แล้วก็ค่า MSE บอกว่า นะ การใช้ ค่าถ่วงน้ำหนักเนี่ย อัลฟาเนี่ยเท่ากับ 0.1 จะแม่นยำมากกว่าการใช้อัลฟาเท่ากับ 0.5 นะครับนี่คือ ข้อสรุปว่าเราจะเลือกใช้วิธีไหนดี โอเคไหมครับนะเพราะฉะนั้นวันนี้เนื้อหาจะหยุดเพียงเท่านี้ก่อนก็คือ นะเราได้ สามารถที่จะใช้วิธี exponential smoothing นะในการพยากรณ์ นะซึ่ง exponential smoothing เนี่ยก็จะมี ค่าน้ำหนักเนี่ยค่า alpha นะซึ่งสามารถให้เราทดลองได้ว่าเราใช้ alpha เท่าไหร่ นะ alpha จะมีค่าตั้งแต่ 0 ขึ้นไปนะ 0.1 0.2 0.3 0.4 จนถึง 0.9 หรือถ้าเท่ากับ 1 นะครับจากนั้น ตัวที่จะบอกว่าการพยากรณ์เทคนิคพยากรณ์อันไหนที่แม่นยำที่สุดเนี่ย นะก็จะมีตัวดัชนีซึ่งก็คือค่า MAD นะ แล้วก็ค่า MSE ซึ่งค่าทั้งสองค่าเนี่ยเราต้องการค่าที่น้อย น้อยแปลว่าคลาดเคลื่อนน้อย นะคลาดเคลื่อนน้อยแปลว่า แม่นยำกว่า นะครับนี่ก็คือ เนื้อหาใน คลิปนี้นะไม่อยากจะยาวมากนะเพื่อให้คุณได้ค่อยๆดูไปทีละช็อตทีละช็อตนะครับแล้วเดี๋ยวอาจารย์ก็จะมอบ การบ้านให้อีก นะมอบการบ้านให้อีก นะครับแล้วก็หลังจากนี้ก็ จะเป็นการทดสอบย่อยครั้งที่1เรื่องของการพยากรณ์ นะจริงๆการพยากรณ์มีเทคนิคอีกมากมาย นะแต่ที่นิยมใช้เนี่ย นะก็จะมีเนี่ยแหละ moving average กับ exponential smoothing นะอีก คลิปถัดไปเนี่ยจะพูดถึงเรื่องของ การใช้ linear การใช้ regression นะสมการถดถอยแล้วก็สมการเชิงเส้นตรงในการพยากรณ์ นะทั้งหมดทั้งมวลนั้น นะเวลาทำงานส่ง นะอยากให้ทำโดยใช้ Excel นะมันจะสะดวกในการนำเสนอ เขียนเป็นกราฟหรือการคำนวณมันจะแม่นยำกว่าเขียนด้วยมือ นะครับและนอกจากนั้น Excel มันก็จะมี เครื่องมือในการ พยากรณ์ด้วยมันจะมี add-in ข้างในของมันเนี่ย ที่สามารถที่จะช่วยในการพยากรณ์ได้ง่ายมากนะ ขอเพียงแต่เรามีข้อมูลที่ถูกต้อง โอเคนะครับเพราะฉะนั้นคลิปนี้ ก็จะขอจบเพียงเท่านี้ นะแล้วก็จะมีการบ้านมอบให้ส่วนการบ้านของคราวที่แล้วเนี่ยก็เอาไปปรับแล้วก็ส่งใหม่ นะภายในวันพรุ่งนี้ นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็อาจารย์ก็ พอเท่านี้นะครับสวัสดีครับ